มาแน่นอนกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Toyota Hilux Revo BEV Concept และ IMV-0 Concept เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย Tech Life วันนี้มีข่าวดีสำหรับแฟนๆ รถกระบะชาวไทย โดยในงานฉลอง Toyota ประเทศไทย ครบรอบ หกสิบ ปีที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อากิโอะ โตโยดะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานคณะกรรมการบริหารของ Toyota Motor Corporation บอกว่า Toyota เล็งเห็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ถูกขับเคลื่อนด้วยรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ โตโยต้าจึงถือโอกาสจัดแสดงรถกระบะต้นแบบพลังงานไฟฟ้า ให้แขกภายในงานได้รับชม เพื่อแสดงถึงความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีรถกระบะในอนาคต ประกอบด้วย สอง รุ่นได้แก่ Toyota IMV-0 Concept Toyota Hilux Revo BEV Concept Toyota IMV-0 Concept เป็นต้นแบบรถกระบะที่พัฒนาขึ้น โดยเน้นความอเนกประสงค์ในการใช้งาน รองรับการใช้งานที่หลากหลายของลูกค้าชาวไทย